คุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวเศร้าสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของเจ้าแพนด้าหลินฮุ่ยนะครับที่อาศัยอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ล่าสุดก็มีรายงานครับว่าเจ้าหลินฮุ่ยนั้นตายแล้วหลังจากที่มีอาการผิดปกติเมื่อวานนี้ครับ ล่าสุดมีรายงานนะครับว่าเจ้าหลินฮุ่ยแพนด้าเพศเมียที่สวนสัตว์เชียงใหม่ตายลงแล้วครับหลังจากที่มีอาการผิดปกติตั้งแต่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จึงได้นำไปตรวจแล้วก็ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของจีนก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้จะได้รับการยืนยันว่าหลินฮุ่ยนั้นตายแล้วจริงๆส่วนสาเหตุของการตายนั้นต้องรอทางสวนสัตว์เชียงใหม่แถลงอย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนเจ้าช่วงช่วงซึ่งเป็นคู่ของเจ้าหลินฮุ่ยที่เราคุ้นเคยและรู้จักกันดีเนี่ยช่วงช่วงตายไปเมื่อ 16 กันยายนปี 62 นะครับคณะผู้เชี่ยวชาญจากไทยและจีนพบว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวส่งผลให้อวัยวะภายในทั่วร่างกายขาดออกซิเจน แพนด้าช่วงช่วงหลินฮุ่ยนั้นเป็นทูตสันถวไมตรีจากจีนเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ปี 46 จากนั้นก็ให้กำเนิดลูกชื่อเจ้าหลินปิงเมื่อ 27 พฤษภาคมปี 2552 นะครับซึ่งถือเป็นลูกแพนด้าตัวแรกที่เกิดในประเทศไทยด้วยวิธีผสมเทียมของนักวิจัยไทยจากนั้นก็ส่งตัวเจ้าหลินปิงกลับประเทศจีนทำให้ในสวนสัตว์เชียงใหม่ก็เหลือเจ้าหลินฮุ่ยอาศัยอยู่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ